สาดมันเลย สาดมันเลย ดีสมน้ำหน้า
คุณมาสาดน้ำใส่ฉันทำไมอ่ะ
จะมาถามอีกดูสิ
ฉันไม่ทำอะไรให้คุณ
จะมาถามอีก
หน้าด้านขนาดแท้ทำเรื่องชั่วๆยังทำหน้าตาเฉยอีกหนังหน้าด้านแย่งผัวชาวบ้าน
น่าจะรู้ดี
เห็นคุณชินภัทรรวยเลยคิดจะจับแต่ไม่สำเร็จ คุณลำพาไม่ให้แต่งสมน้ำหน้าเสียตัวฟรี
ใช่คนบอกไล่เนี่ยไม่ต้อนรับหล่อนหรอกกลับกรุงเทพไปเลยไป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 เลยไป
ไป
หน้าด้านไม่แกหาได้ทำไมอะ
ไป ไป
อาริตา เธออยู่ไหนนะ
คุณอลิตาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ คุณ
อ๋อผมสมทนครับ ผมเป็นลูกน้องของคุณปานธงพอดีผมเห็นคุณสวยเหมือนผู้หญิงในกรุงเทพเลยผมก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นคุณอลิตา
เร็วพวกเราไปดูหนังหน้าด้านแย่งผัวชาวบ้านพวกเรามานี่เร็วไปดูหนังหน้าด้านแย่งผัวชาวบ้านเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่มันเรื่องอะไรกันอ๋อเนี่ยเหรอ
คุณช่วยขับรถไปส่งฉันที่เมืองหน่อยได้ไหมคะ
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับ
อาริตา นี่เธออยู่ไหนเนี่ย ฉันขับรถวนหาเธอทั่วบ่อไร่แล้วไม่เจอเลยอะฮะ
ไอ้ชินภัทร
ไอ้ปานธง โทรศัพท์อาริตาอยู่กับมึงได้ไงฮะ
ถ้าเมื่อคืนไม่ฉกตัวมันไป ป่านนี้เป็นเมียกูไปแล้ว
มึงวางแผนชั่วไว้จริงๆ
มึงฉุดมันไปปั้ม ใครชั่วกันแน่วะ อ๋อ นี่อลิตาหนีมึงไปเหรอ <laughs> ไม่ทันไรเนี่ย เมียทิ้งแล้วเหรอวะ อาลิตาทำกับมึงเหมือนที่สิริกัญญาทำกับมึงเลยนะ แต่ถ้าจะให้เหมือนกว่านี้นะ มันต้องท้องกับกูก่อนวะ ถ้าเจอกันคราวหน้าเนี่ย กูไม่พลาดแน่ๆ
ไอ้ปานธง ถ้ามึงแตะอาริตาเมื่อไหร่มึงตาย
อาลิตาหนีมันไป หรือเรามองอาลิตาผิดไปวะ หรือว่า มันไม่ได้รักไอ้ชินภัทร
คุณหนู คุณหนูร้องไห้ เป็นไรหรือเปล่าคะคุณหนู
พ่อค่ะ ริตาเจ็บปวดเหลือเกิน ไม่มีคุณพ่ออยู่ข้างๆ ริตาต้องอยู่บนโลกใบนี้คนเดียว ไม่มีใครปกป้อง มีแต่คนใจร้าย คนบางคนทำร้ายคนอื่น โดยที่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย หัวใจพวกเขาทำด้วยอะไรคะพ่อ
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่